กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ Sawat Tasila ศูนย์หกแปด ครั้งที่ สามสิบแปด ประจำวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบสาม ที่ข้าพเจ้านาย Sawat Tasila ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณัง คัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนาภูตาสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนาภูตาวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนาภูตาสุสีราทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยวหังสัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยญาณยุตาคุณโยควสัพปวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเทวะ ยถาติทันเท เอกังวินาตาทิตาเรสมาสัมภเวนาโลเกกถาจิจาจิเรนจะปตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุตถสัตทางวิญโยหิปันทิตาชเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิเกกทันโจปลัพพนียังเกสันจิสุถุวิธิตังปุณกายตายานาเมหิเยวะ ชนะตายาสุเวสุตัมปีสมุปัสสตังมนสิสุทธปสาทฐานังปุญญติกามนะ นะมะสมุตตะมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนามุขาสรณังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานสัจฉิกิริยายุปนิสยัตทังสัมมากิเลส มลาโสธนสิทธิยาจาสาธุหิอัฏฐ กุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรณังคมนียเมวะตสมาหิตังทิรัตนังสรณังคตัมหะ รัตตินทิว วังคณเนสุนมัสมานาปูเชมาจาปิสสตังสุปสันนกิตตาตัฏฐานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเญนะตัฏฐะ สุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตสาจาสทาปิสุวัตทิโหตุโยเกทธรรมวินิยมหิปมาณภูโตโลกุตระพิสัมโยนิยโตสุโพชังตโสปนิสยาจยายายัมปีโหตุวัตุตเยปริจิตโตสุปสาทการโร มนสิทธิกถา มนการสิทธิกถา โยจักขุมาโมหะมะลาปกัตโตสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโต มารสาปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกาสะนาทันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตัว ธัมโมทโชโยวิยาตสาสัทโธทเสสิโลกสวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมทราสาทาริสาตาวโหสันติกโรสุกิโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเต ชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตัวสธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกสัพภูปกิเลสเขตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจา สวาคาตธัมมังวิทิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีราธิติงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุ บทสวดมโนกันตะ อัตตกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทานโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธสีราทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตสารตนันตยาสสาทุกังนะโมโอมกติตัสสะตัสสะวัตถุตยสเปนะโมการปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวานโม การานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานโมการสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา